สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับกระแสเรื่องแรกนะครับก็เป็นกระแสของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตามรายงานล่าสุดมีการระบุออกมานะครับจากสื่อในอังกฤษว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาการยื่นอารอน บิซาก้าครับแบ็คขวาของทีมไปเป็นส่วนหนึ่งในดีลที่ทางแมนยูเนี่ยกำลังมีการยื่นซื้อไมเคิลโอลิเซ่ครับตัวรุกตัวเก่งของทางคริสตัลพาเลซนั่นเองนะครับโดยเรื่องของการซื้อตัวการยื่นข้อเสนอเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับสำหรับโอลิเซ่ครับได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำมากมายนะครับแล้วก็นักเตะรายนี้มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 60 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับกระแสที่2ครับที่มีการเล่นข่าวออกมาครับจากดาริโออาร์สนะครับมีการระบุว่าบาเยิร์นมีการวางแผนเตรียมยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน 80 ล้านยูโรเพื่อโน้มน้าวให้บาร์เซโลนาเนี่ยยอมปล่อยโรนัลด์ อาราโคย้ายออกจากทีมในช่วงหลังจากจบซีซั่นนะครับถือว่าเป็นเม็ดเงินราคาที่สูงมากแต่สุดท้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่าบาร์ซ่าไม่ได้แบบสนใจที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดมากขึ้นกว่านี้ก็มีโอกาสลุ้นเหมือนกันบาร์ซ่าอาจจะใจอ่อนก็ได้เหมือนกันนะครับทางฝั่งของแอสตันวิลล่าครับตอนนี้มีรายงานออกมาจากสกายปอร์ตนะครับมีการระบุออกมาว่าแอสตันวิลล่าจริงจังในการคว้าตัวฟิลิเป้ เอนเดอร์ซอนนะครับปีกของลาซิโอทีมจากลีกอิตาลีนะฮะที่นักเตะรายนี้สัญญาเนี่ยเข้าสู่ช่วง 6 เดือนสุดท้ายเรียบร้อยนะครับและนักเตะสามารถพิจารณาตอบรับข้อเสนอจากที่ไหนก็ได้นั่นเองนะครับผลงานของเอนเดอร์ซอนเนี่ยก็เข้าตาอูไนเอเมรี่เป็นอย่างมากนะครับก็รอติดตามกันครับมีประสบการณ์ในอังกฤษอยู่แล้วเพราะว่าเคยมาลงเล่นให้กับเวสต์แฮมมาก่อนนะครับในรายของจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับตามรายงานจากเดลี่เมลจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับอดีตกองกลางกัปตันทีมของลิเวอร์พูลซึ่งปัจจุบันเนี่ยค้าแข้งที่ประเทศซาอุกับอัลเอติฟากเนี่ยมีความต้องการที่จะย้ายกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่มีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวเข้ากับลีกซาอุแล้วก็ที่นั่นนั่นเองนะครับก็รอดูกันว่าจะเป็นทีมไหนนะครับตามรายงานจากเดวิดออนสตีนนะครับนักข่าวคนดังก็คอนเฟิร์มครับว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ปิดดีลยืมตัวติโมเวเนอร์จากอาร์บีไลป์ซิกได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับโดยมีออปชั่นซื้อขาดราวๆ 15-20 ล้านยูโรได้นะครับคอนเฟิร์มตามนี้นะฮะขณะที่ฮันนิบาลเมสบี้กองกลางดาวรุ่งของแมนยูตัดสินใจเรียบร้อยนะครับที่จะมีการเก็บของเนี่ยย้ายไป ร่วมทีมเซบีย่านะครับในรูปแบบสัญญาการยืมตัวจนจบซีซั่นนะครับถึงแม้ว่าทางนักเตะเนี่ยจะได้รับความสนใจจากไฟส์บวกโอลิมปิกลียงเช่นเดียวกันก็ตามนะฮะ confirm จากโรมาโน่นะครับแล้วก็ข้อมูลจากเดลี่เพจมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมีแนวคิดที่เตรียมเปิดฉากเจรจากับทางท็อตแนมสเปอร์ถึงโอกาสการคว้าตัวไรอันเซเซนยองนะครับแบ็กซ้ายฝีเท้าดีมาร่วมทีมในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับส่วนรายงานจากทีมทอครับก็มีการระบุเพิ่มเติมเกี่ยวกับสโมสรแมนยูครับว่าตอนนี้แมนยูเนี่ยได้มีการเสนอขายราฟาเอลวารานเซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสให้กับทางบาร์เซโลนาในราคาอยู่ที่ 20 ล้านยูโรนะครับเนื่องจากสโมสรเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการลดภาระค่าใช้จ่ายซึ่งเชื่อกันได้ว่าวารานเนี่ยอาจจะเป็นนักเตะที่ทางสโมสรเนี่ยเตรียมปล่อยออกจากทีมนะครับเพราะว่าวารานเนี่ยรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ราว 340,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับถือว่าสูงเป็นอย่างมากตามรายงานจากโรมาโน่ครับมีการ confirm ว่าวูฟแฮมตันได้มีการสอบถามสโมสรลิเวอร์พูลครับเกี่ยวกับเรื่องของการยืมตัวปาบิโอ คาวาโยครับปีกดาวรุ่งชาวโปรตุเกสมาใช้งานจนจบซีซั่นนะครับเทเลกราฟครับก็ได้มีการเน้นในเรื่องของวูฟแฮมตันเหมือนกันอีกกระแสหนึ่งนะครับว่าวูฟแฮมตันเนี่ยมีความสนใจที่จะยืมตัวแดนนี่อิงนะครับหัวหอกของทางเวสต์แฮมมาเสริมแนวรุกเพิ่มเติมในช่วงตลาดรอบนี้นะครับโรมาโน่กล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าเวสต์แฮมเนี่ยมีความสนใจในการดึงตัวสตีเฟนเบิร์กไวน์นะครับปีกชาวฮอลแลนด์ของทางอาแจ็กมาเสริมทัพแต่พวกเขาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการขายผู้เล่นบางรายออกจากทีมไปเสียก่อนนะครับปิดท้ายกันครับตามข้อมูลจากฟอร์เดนเพนเบิร์กนะครับกูรูนักข่าวคนดังของฝั่งเยอรมันเนี่ยเขาก็บอกว่าโชโปโมติงครับศูนย์หน้าชาวแคเมรูนของบาเยิร์นเนี่ยไม่ปิดโอกาสเรื่องของการย้ายทีมภายในเดือนนี้ครับแต่เพื่อนร่วมทีมรวมไปถึงต้นสังกัดเนี่ยอยากให้นักเตะรายนี้อยู่กับทีมต่อไปซึ่งเพนเบิร์กกล่าวต่อนะครับว่าโชโปโมติงเนี่ยที่ผ่านมาได้รับความสนใจจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่เขาไม่ใช่ตัวเลือกแรกสำหรับแมนยูในตอนนี้ครับดังนั้นเนี่ยจึงมีความเป็นไปได้สูงที่นักเตะเนี่ยจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์มากกว่าโดยที่ปลายทางเนี่ยอาจจะเป็นลีกซาอุดิอาระเบียหรือกาตาร์ที่พร้อมมาด้วยเรื่องของเม็ดเงินมหาศาลนั่นเองนะครับโอเคครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ